เดี๋ยวไปจ้งางเลยก็ซึแม่เรลื่มหูเรลื่มตาสบายด,สายดีสบายดีสวัยดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่หักแพงกันเบิดสุขุสุขชนเนาะหัววาอยู่เล่าอยู่ไทยอยู่ใส่ก็แล้วแต่แะเนี่ยดีห่อนคือกันบ่ทางนี้คือห่อนแท้กันซีนาวก็ไม่จะค่อยหนาวผู้เดียวเอาผ่าห่อหัวห่อนแห้งอ,งอยู่เนาะเดี๋ยวไปจ้งใดกะผู้หุ้ย บอกล้าสิออกนอกเลยเป่น้อง,งแต่ก็จําเป็นการทํางานแด็ดกระทนฝนกระสุนตก,กเราไม่เลยวันฝนตกเอา้าอยใครไม่บุญมาเอา้า <laughs> แ <laughs> ข่งกันฝนตกแล้วมองฝนตกแล้วข่ยบ่มามันห้อนนี่ <laughs> เอ้ยเป่น,งงน้อย่างไรเนาะอยากให้ฝน,นตกคฮ้สิถ้าเบิ่งเด้อฝนตกนี่ถ้าฝนตกจาละมัดระาวาังเด้ออีหล่าฝนปีใหม่มานี่ ที่ย่านที่สุดก็คือ,อย่านลมตาที่โตก,กับโต๊อันตอนในบุญยงโบราณเมืองเนอเป็นนี่ือว่าจังแซนนี่ละไปบุญนอนองพี่ว้า <c oughs> อืมฮะบ่หูว่ามันสีโตกต่อนไหนแล้วคันโตกะสว่างนี่ก็มีแต่อยากมีลมนีม่มหมากเฮบส่วนละเมยย่านย่ายนในการมีลมนั่มนี่มีแต่ย่านไหนมันมันมันสีงหงาหยุดพูนนะเมียน โอ้เดือนหกออกมานี่ไก่เดือนหกไข่ค่อยไข่ก็ไปปลูกก้าค่อยแล้วก็สิเอาเจ้าไปตา,ากแดดน้ำเจ้าสีสูดด่แดดได้บ่แดดทนฝนสู่ขึ้นเมียบ่ก็สิเป็นลูกสาว่ข่ต้องแดดกระทนฝนกระสู่ได้หละ่ข่เป็นสนาวนาเด้ปลูกก้าแล้วบ่ท่านได้ว่านสิไปปลูกก่อนหน้าเม่นเป็นหน้านันเด้ เออเดี๋ยวสิพาเห็ดดอกเดี๋ยวเซลซีรีฮูซึกว่าไปตากแดดมันห่อนหรือมันหนาวเขาเคยเลรอเคยตากแดดเคยบ่กพอเกิดมาพ่นตกมาให้เนี่ยพ่นทั้งพ่นทั้งเหลื่อมแล้วบบเออมันตากแดดมันคันเห็ดเห็ดเวียงนี่แม่นี่คันตากฝนก็ตากแดดนี่เอาตากฝนนะแม่นตุ่มผ้ายางจีไปย์เมเปี่ต้มยู่ให้นานเลโอ้โหจีเปยเมเขี่ต้มวะจัน่เคยได้พ่นตกะมาเมเปตี่ต้มบ่ เมียบุญนะคาร์ฟอนตกนี่บ่มีมลมบ่มีฟ้าเหลือบนี่ดำหน้านี่เมียบุญตุ้มผ้ายางแล้วกนะ็ใช้กรุบเลยดำได้ถามว่าตาพอมะอืมเอามาเก่าโจักทีจักห่างแล้วเนาะแม่นี่งชีโนได้คันว่าแดดโอ้ยเงยขึ้นมานี่บ่ไหวเอาก็สิบโบเนมเอาก็สิบโบเนมคันแบบนี้ไห้สิไปดำหน้าได้มันแดดคือแบบนี้งามดำหน้าแบบโบ,บริแดดขี้ไร่ใช่ไหมมันแดดงามได้งามดำหน้า มันแดดให้ต้งเทียฝนตกลงมามันก็นแดดออกเหมือนี้่างก็เห็ดเสื่อเขาแห้งถาต๊ะลิ้นไดกันหนาวไปตึกปลายเ่นในบึงไปตึกป้ามื่ออันนั้นก่อนไม่ได้สีเอาเครื่องไปเผือสิดิต้มไปเรื่องขีต้มแด้น้ำหนองพอดีบกไปบ่ลาไปงมไปให้ห้องน้ำซาวฟนแล้วกันเด้อสิพาไปงมช่วงนี้ไปงมบ่ได้ได้เพราะว่าพ่วันสิมาเห็ดเฮือนป้านางนี่ เดี๋ยวจังไปเล่นนำมือเพิ่นยอ่นยอเคื่อนประนางก่อนคันอยากไปเบิงนี่แหะนะมืออื่นมือฮื่อนี่ล่ะทางพอแล้วสิมาเฮ็ดมาเคลื่อนประนางนี่เดี๋ยวแม่สิเอาไปเบิง่งยันลราเจ้าอยากเห็นเพินพ่นปุ๊กเคื่อนให้กินข้าวะอะไรบ่างมานี่กินอะไเพิ่นตำหมักทั่วให้แม่กินแม่ไปเสียเฮ็ดเผ็ดเดอ้อะยังเผ็ดอยูอย่แ <c oughs> น่เจ็บปากนะบบเผ็ดก็คือเผ็ดอย่าเง้ยเนาะ เฮ้ยเจ้าประจิหยางไปเบิ่งทางสร้างเผื่อเฮ็ดเฮือนน้องมวยมันแดดมันฮ้อนปเมื้อน <um> ี้ฮ้อนกว่าเมื่อวานมื้อนี้ตึ้งเลยทางสร้างก็โอ้ยแล้วว่าแดดคักแดดแน่ลเรห้องน้ำสะพนก็รเพิ่นเฮ็ดไวเลยสาบฮึมแล้วแล้วทางนอกอ่ะแล้วละไว้ดีอ่ะเดี๋ยวแม่สิเข้าไปยัน บางทางสร้างเผื่นเหตดเฮือนนองมวยก่อนเดอ้ดอตับหมกทั่วมัมืนอนเพื่อนตับหมกทั่วสู้กินป๊าเฮ้ยหกของเจ้าเป็นนี้ซ้ำสกินหมกทั่วค่ะคายเพิ่มอีก<ด>อม,มันแดดเดี๋ยวหาตัดเอาไม้มาเห็ดข้างไม้จะเอามามันน้อยพูดเจ้าไปหาตัดเอาตัวมันซ้ำตีนเห็นบ่ตัวไฟมันลวกเห็นบ่ะเออเจ้าเจ้าตัดปุ๊บเจ้าก็สันสันใบมันออก มันเด็กอ่อนนะเฮเ่าคอในเด้ออันนี้ว่าสิเพราะว่าเพิ่นจู่ทิ่มเลยเด้อฮักกระต้นเอามาซักข้างเดสิพาซักหลอกพามาทัวเจ้าเอามาหเอ้ยสมัยจิ้มเขียวนี่มันลามันขึ้นเครือนึงมันก็หักแล้วมันท่านได้ขึ้นหรืซื้อนี่ปีเข่าป่ะเด้อหัวเราก็มีคันเห็นเพิ่นอยู่หันฮั่จังคอแม่เอ้ยพ่อเอิญแม่กับแม่พ่อเอิญพ่อกับพ่ออันเดียถือไฟรวบในเรายังขี่จูฟันทิ่ม ເຮົາຂ <lad> ໍເອົາບໍ່ເອົາໂຕຊໍານີ້ມື້ນີ້ໃຫ້ເອົາໂຕຊໍາບໍ່ຄົນຍະນຸມເນາະໂຕຊໍາປຸດຕີນບໍ່ຫຍັງອັນເດອືນີ້ໂຕຊໍາໂຕນີ້ໄດ້ຊໍາເຫັນບໍ່ຊຸມມັນໃຫຍ່ມນອຍດສັຂນດກໍດກິນຫມາກບໍດືອນ6ນປູກໃກືນ6ນາົນຕລົງມກມາທົູືອນໍເຈົ້າລົປູอยู่ນ เราไปกินยามดำนาเฮ้ยยามดำนาเราบริปลูกบริซื้อห้องักทั่วมกแตงแล้วปลูกทุกปีโอ้ย,อยไปลอยบัวได้แล้วลหมวยไปซะที่นั่งเล้ว่าเยอะกไปใหญ่ลูกสาวเนาะไปทางเขึ้น้องมวยกัอนอ่ะสะบายดีป้าลูกเนี่ยเมย์สิไปพุ่นเลยโดยขาบคุ่นะดีด่กัน พุ่นแล้วเพาะมาพี่แห่เฮ้อยอดนี่แบ่งล้างนะว่าไปพุ่นมาพี่แห่ทางพุ่นเพิ่นกําลังปั่นอยู่ดิอืเลยมาทางนี้บัดนี้ธรรมดาบยอดเอาทุกทงเลยเอาทุกทงที่เป็นงานเด้อสดีเอาๆดีได้สดีบ่คิดตก่อนนบ่ได้ด้ เด้กเจ้า่วงนเะเอาเจ้า่วงมาอีกแล้วที่นี่ก็นั่งกินกับบายอดอยู่ถาถ้ามานั่งหากับรังใจสร้างซี่กูมือเลีวไว้ยอะละวะขาดกับรังใจมันอยซาละขาดกับรังใจมันอยกซาละว่ะทำให้ต้องมาดูไล์จมไล์บ กูบอกดังแท้ว่าจางละจางละไม่สมัติเหตียกแล้วจังแ่ากวนเนี่คนนี้อยู่บ่กบนแล่วแลกได้ลอยขึ้นได้จากห้มาได้หรอเนาะแ้านี่แล้วก็จมหายเอ้ยไปทางใดนี่ไปหาหนูไหม้มะเกงถ่ากินแกงหนูไหมก่อะไรวะซึ่งหนาแพมมาส่งอะว่ะแาวว่าถ่ายกินแกงหนูไหมมาเนี่ยมไม่ได้งวยไปหาหนูไหไม่รู้ว่คอนานมากแท้แสดงนะบอกกันแล้วสิไป นั่งท่าดูเตยคันโูมาเมนเ้ยรถเส้นกอยอ่เด้อว่าเอาไม่ได้ไปซ้ำวันนี้ไม่ได้ไปซ้ำไม่ได้กินซ้ำเจ้าอ้ยวันนี้อื่นนกันไหมวะอือในวันศุไปแต่เช้าวันเสาร์อื่นวันมาแกงง่ายเลยที่โดยเพราะว่าเอาต้องไปไกลเด้อยู่นาเตยพวกนี้ตัวบ้านนาเตยบอเกลือพูโดยเอาีเสงไปอืเป็นหลายคนแ่นว่าชิดม้งเราพักกันมากอาสีท่านยูชิดม้งผืออมาปอกมังแกงแตท่านยู นังถ่ายจนเด้มาเดียววะสีได้ยินูด้วม่นมวยวะบิกำลังใจเรากเตรียมตัวว่าิ้ปเอาเอจังไปเลยมาได้มา้มื่ออื่นนี่ถ่ายกินเนอมื่ออื่นนีายกินแกงนไม่เ้อะวันเยอะเมื่ออื่นนี่ถ่ายกินแกงเราไม่ลากกนจนเมาแล้วก็นแกงเ่อไม่แล้วก็เสแล้วว่าสหามนะจนเมาแล้วก <laughs> อตอนเคยมาเศร้านี่อันกรลังตั้งวงกบอยู่ฮะวันนี้ผัดกระลตั้งแล้วแล้วสองคนเดทาง,งคุณก็เซไว้เดิมสองคกนกะไวอ,อยู่ไหนเมื่อขับมาบนนง้พี่กันเมื่มอไงหม่งม่วงไพะมาเจ้าบอกว่าหม่งมันหรือหม่งม่วงเปี้ยวนี่ โอ้จจะไม่หินชิมจักบาดเจ้วเลยบอสหยเจีวมือมี่เนี้ยไปจะได้ก็เห็นน่าบัดมือมี่บอนนะเอาแจ้วมามากินแทนแกมาไหมมองนี่แ่ละรอมองชิบเได้มาเห็นเบียงมืออื่นแล้วกินแก้วกิน่างม่วงลายว่าอวาไงะ เรื่องนี้เจ็บปากินยังกงเนีเพชรใบเบิร์ดมันห่อนในอ๋อกระดาษหนึ่งเข่าว่ามอกยังเหน่อยใหงให่เบิดมันห่อนอันนี้กมาเอาไปเมียนซูงเนี่ยมันกันกี้ฟนปิวใส่ได้ไหมมวยกีฟุ่นปิวใส่ไนสร้างหร่อ่าคือสีแง่บาทนี่แล้ว โอ้ลมผัดเน้่ยอ mm. ้นไปโอ <OB> ้ยไปในห้องไปตั้งอยู่เทิงกันนะว่าลมผัดแอ้วแตงเกียค่ะแ่บได้หมองหมองกันเลแตงก่วขึกสูตรคือเว้นนี่กะเว้นนี่เจียวจำกับเข่าที่มากินกับชมมันก็บบุคือแล้วเนาะ แดงมาแต่เพื่อนคุนบ่วแจ๋วนะตัมาตะกุ่นเลยแจ๋วพงแจ๋วพงกับมีโอพผักบัวแล้ววะน่ะพักบัวใช้ใช้หมกม่วงกินนี่บอนตัวจะปอกกินนี่นะชิชิมจะคัมบบบชิมไรเบิ่งเบิ่งจวดจับแบบอันนี้แจ่วหวานโดยแม่ยจะได้แม่ก้าวหมกม่วงมาเพื่อแจ่ไหมใช่มาแต่ปลาเออไปหาหรือเปล่าโดยไปหาปลา ไปจะไหนแับไอบรู้เหว่ากกินแจ้วหวานหงเยมาแอบแจ้ววานกินบังม่วงโบกินแจ้วหวาน่อยไ่ได้กินบเตกินแต่แจ่พงแจ้วพงกับวนแจ้วพงมันกับโบวานปัได้ผมปิมากหวานน้ำตาลเลยน้ำตาลดิโดยเาราะห่าเพิ่นหวานี่เด้เพิินเลยไ่อยากกินน้ำตาลเพิ่นเพล่นหวานแล้วเราไม่อยากกินน้ำตาล โมแม่อันบ่อยากกินฟานจะได้พ่อแหละฟานสิกินเข้มบบบนี้เข้มเอา่ะไตวายเลยสร้างว่ะกินเข้มเนี่ยไวตวายไตวายเลยสร้างว่าแม่น้องมวยนี่ก็แกงหน่อไม้หันกินจินข้างเลี้ยงเราป่ะป็นเม้าวเราบ่เมาแกงหน่อไม้แเราป่ะใส่เมื่อกี้นี้มื่อวานนี่จะให้สร้างพิดวังแล้วเราไปโอ้เราถ่ายแกงหน่อไม้เราไปเนี่เอาไปหาหน่อไม้แม่น้องมวยแล้วเราป่ะ มาเขาบอกมิยังเพราะว่ามิจะหมักงวงกับน้ำแข็งมาฝากก็รังดีแล้วยังได้บอหมักอันน้ำแข็งมาต้อนเราเฮ้เพื่อนทำไม่นาะไม่ได้ห่อนแห้งในโบกแล้วอะไรของน,าน้าคนเดี่าทางอย่าทางนอกในเดีย่ดยทางในนอกเดยอไม่กบุกเรื่องแบบเอิน ทำอะของคนโบกหน่อยสินี่ล้วยนเดรยวเด้อบได้แบบวรเาก็เป็มชเออเราก็นี่ของน้าก็สบายแล้วทีโต้เลยสบายแล้วนี่ก็เข่าหันเลยเมมัวก็ย่อยเลยมันตําสบายเป็นลม้ม่ฝุ่นนอนม่รู้พุ่น่นซางเอามาเอามาอย่างไรเอามามาไม่ใช่มาน่อยได้ไหม ปาน้อยไผ่ปาน้อยอันแม่คงเพิ่นเด้หายแม่นงมาถือมาหายยางได้ถือมาอยู่อื้ออื่นยัถือมาให้เพิ่นมาให้เพิ่นเอาอีกพวกแม่สิปาดค่ะหาแนวมาอัดเมนเดีดวยวเจลใส่เสนอแข็งไว้มันจะกรอบเจ๊ อิมยากินสมบัั้งน่ะสองห่อปงห่อบุ๊กนักไลยเอนกินไหมสันวันนี้ก็ห่มแหละบาทเนาะหัวเห็นบ่เห็นกิซางหัวมันงทัวมั้แหละไปจังใดได้เนาะจางเป็นแท้ แล้วก mm ็ส hmm. uh, uh, pues ื so nah ่อตัท uh, สัพอดีอยวโอ้หเดียวเดีอยวัน้มเนี้ยจะีชื่อตัวเอื้ึกว่าพระวทศะพโอ้ยจะไ้ชื่อตลอดเช้าไ้านนักกรโอ้ยว้าวว้าไอยู่ใกล้ละเจะติดสัญญาณกันขโม่ใครากูจะไปกีดหัวใจกูไปนะ แลวยันขี่รถไปแล้วแล้วเมื่อวันเวลาขั้วตำรวจนะเหลาขั้วทหารรถติดอยู่ทั้งบ้านคอยก็มีนะตะกี้แบบเอารถมาจอดเอาคื่อของตัวเองนี่ขนาดรถจักนี่เขามาจอดรถขึ้นคนที่เห็นผัดโบเมนเจ้าของรถเอา้าถามรถเป็นยังรถติดบ่ได้ค่ะว่าเขาหามขึ้นรถนะ บัดนั้นึ่งคุเจ้าของรถมาหาบอกเอ้าเขาเอาขึ้นรถไปที่นี่พี่สันคอยถามอยู่รถว่ารถติดบุได้สุดท้ายกับโบเห็นเลยรถชื่อวีไหมพี่กายนี่โบเห็นเลยสร้างเป็นอะไรไดสร้างงานนี่บุญบุญนะนี่กับงานบุญเจกเขาขึ้นมานขึ้นรถเขาหนึ่งเลยแมนเขาถามว่าเอ้ารถเป็นยังคือเอาขึ้นรถเนาะคือเฮาบบแมนรถเฮาเนาะรถติดบุได้เอาคือยังไม่อยู่เขาวะสีแเ่ะแบบ ส่แท <kung> like ้เจ้าของน่ะซื้อของไว้สิจอดรถไว้ส <único Liberty Overwatch> <y ak> um <analysis> ิมันหามขึ้นรถง่ายๆาคนพวกมันก็มาเอกสาวก็เทนมาหม่มััดแค่กรติดจุ้น่ะแม่นพอล้พอดีเนาะมยนพอคันๆเร่อนมันบ่อันนั้นมันเกดอกอน่ะมมาโหลแม่นเขาอมันไปมันมาเอาไปซอยจุเลยติจว่าใอยู่ ใช่ค่ะเอาไปซอยจุแล้วจังบมมาเสียอะไรเดือนอ่ากุ้ท่าขึ้นเบิร์ขึ้นมากนมีเสียเพราะน้ำมีกุ้งจันง้วไปปลูกเสียบมมีเสียมันมันจืดเนาะโอ้ม่หมดรุดนะแบบว่าคันคือง้วเฮามันเกิดมาอยู่น้ำห้าโดนนี่มันจืดเพื่อนไดมันจืดแล้วร้อนไปมาอยู่ไปเขาเขาเพื่อนเขาก็ปลูกไว้ง้วข่อยหน้านอนอยู่หน้านี่เป็นปีเป็นชองปี บัดมันอยากเมื่อเยี่ยมเพื่อนอนะพักกันเมื่อจะแช่วมันหบบอบโมีหม่องนอนเม,มื่อารังงงทองเขาว่าอ้าว,ว,วมึงหนีงัวมาเยี่ยมเพื่อนเขาวะน่ารังไบรไูกเอามาแล้วน่ารังไบรลูกเรามันจืดใช่ลอกแล้วเลยฮะแล้ว<ะ>ทั้งนี้ทายก,กินยังไม่ได้ลอกว่าแับนี้เออมาจะฟังว่าขาโมยอันงวัวขี่รถตี chào các bạn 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 mày bạn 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 เชิบปานยังบานไปก่อนอยกันอำลาพระจากไปก่อนบันตีมึงมองเหือแตกอ่ะเครื่องดืมแล้วบ่ กอจีนั่นไปก็เด้อบันดีเด้อสร้างเลยไม่หมยเลยอ่ะด้วยด้วยด้วยอ่ะตามสบายเด้อบันดีเด้ออ่าตุ๊บเนาะเว้นค่อยทำแรงอ่าตด้อเด้อกระมันห้อนมาเลาะบังรอบๆกันโอ้โหคักคักคักบาทนี่ À, lèo, leo leo lèo lèo tặng, bàn là. Ừ. tặng là bông cốp thằng làng bán bông cốp tặng bơ lại lửa tè bông cốp nhay thằng nà bàn gặp hồng nam bơ thơ nạn mơ ư này cứ xí bóc kéo mơ ư này cứ, cứ lèo nó อคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเองเมื่อวานเมื่อเช้าไปเรียกไปงานต่อเนาะบระท่านี้มนเมื่อหรอจังกในกระฝากความเมตพี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปแล้วขอบขอคุณ,ขอ,คณขอบขอคุณบัดศุภูตสุขคนที่บังคับเราบังขามโฆษณาขอบขอคุณขอบคุณทางทิพซีที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะสำหรับคลิปนี้อันลาพาจากไปก่อนสบายดี